การวัดค่าของแรงดันไฟฟ้า voltage ส่วนนี้นะครับก็คือส่วนของย่าน range ใช้ในการปรับเพื่อกำหนดค่าย่านต่างๆของแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง อันนี้จะเป็นกระแสไฟฟ้ากระแสตรงนะครับผมเราจะมาดูที่ตัววงจรนี้นะครับ วงจรนี้จะประกอบไปด้วยตัวต้านทาน 2 ตัว ผมจ่ายแรงดันไฟฟ้า 10 โวลต์นะครับเท่ากับว่าในวงจรทั้งหมดนี้เนี่ยจะมีแรงดันไฟฟ้าตกคร่อมทั้งหมด 10 โวลต์นั่นเอง
วัดแรงดันที่ตกคร่อมตัวต้านทานนะครับ เราต้องเอาโปรบเนี่ยวัดแบบขนานไปกับตัวต้านทานแบบนี้นะครับ
เราจะมีจุดโฟกัสอยู่ 3 แถวนะครับ ก็คือแถวที่ 1 ก็คือจะมีสเกลตั้งแต่ 0 จนถึง 250 นะครับ สเกลที่ 2 ก็คือสเกลตั้งแต่ 0 จนถึง 50 อันนี้จะเป็นแถวที่ 2 นะครับ และแถวสุดท้ายแถวที่ 3 ก็คือสเกลตั้งแต่ 0 จนไปถึงเลข 10 ต่อไปเราก็จะมาดูที่ส่วนนี้ก็คือย่าน range ที่เราจะทำการกำหนดค่านะครับ อย่างแรกเลยคือเราจะต้องทำให้สเกลตรงนี้กับสเกลตรงนี้เนี่ยมีสเกลที่เทียบเท่ากันนะครับผม โดยวิธีการอ่านค่าของแรงดันไฟฟ้าตรงนี้นะครับ เราจะสามารถอ่านได้จากทั้ง 3 แถวนี้นะครับ ไม่ว่าจะอ่านจากสเกล 0 จนถึง 250 ก็ได้ จะอ่านจากสเกล 0 จนถึง 50 ก็ได้ หรือจะอ่านจากสเกล 0 ถึง 10 ก็ได้นะครับ เราจะต้องทำให้สเกลของ 3 แถวนี้ครับ แล้วก็สเกลของแต่ละแถวแต่ละแถวแต่ละแถวตรงนี้เนี่ย จะต้องมีสเกลที่เทียบเท่ากับสเกลของย่าน range ที่เราปรับค่าเอาไว้นะครับผม อย่างเช่น วัดค่าโวลต์โดยอ่านจากแถวที่1นะครับ ก็คือสเกล 0 จนถึง 250 เนี่ย และเราก็ทำการปรับย่าน range ไว้ที่ทั้งหมด 1,000 โวลต์นะครับ ย่าน 1,000 โวลต์ก็คือจะเปรียบได้กับ 1,000 สเกลครับ เข็มสีดำเนี่ยชี้ไปที่เลข 250 ตรงนี้เนี่ย แสดงให้เห็นว่า 250 สเกลตรงนี้ เราจะต้องทำสเกลให้เทียบเท่ากับย่านการวัดตรงนี้นะครับ ก็คือ 1,000 250 สเกลจะตีให้กลายเป็น 1,000 สเกลได้ยังไงนะครับ ก็คือค่าที่เราได้จากตรงนี้นะครับ เราจะต้องเอาไปคูณ 4 ครับผม พอเราเอาไปคูณ 4 เนี่ย ถ้าเลขเข็มสีดำชี้ที่เลข 250 ทำการคูณ 4 เข้าไปเนี่ยเราก็จะมีค่าเท่ากับ 1,000 โวลต์ครับผม โดยแถวแรกของผมก็คือสเกล 0 จนถึง 250 เนี่ย เข็มที่ชี้นะครับ มันอยู่ที่ประมาณสเกลที่ 1 โดยเราพบว่าสเกลแต่ละสเกลในช่วงของแถว 1 เนี่ย ตั้งแต่เลข 0 จนถึงเลข 50 เนี่ย ถ้าเราลองนับดูนะครับ มันจะมีทั้งหมด 10 สเกลครับผม ตั้งแต่ 0 จนถึง 50 มีทั้งหมด 10 สเกล แสดงให้เห็นว่าแต่ละสเกลก็คือมีค่าที่เท่ากับ 5 เราก็ต้องเอาไปทำการคูณ 4 อีกครั้งหนึ่งครับผม เราก็จะได้ทั้งหมด เราพบว่ามันได้ประมาณ 20 ใช่ไหมครับ อย่าเพิ่งตกใจไปครับ เพราะว่ามัลติมิเตอร์ชนิดอนาล็อกเนี่ยครับ ย่านวัดที่มันไม่เหมาะสมกับปริมาณที่เราจะอ่านค่าหรือย่าน range ตรงนี้เนี่ย ถ้ามันไม่สอดคล้องกันเนี่ย มันอาจจะเกิดการอ่านที่มันแบบผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นครับผม เราควรที่จะปรับลดย่าน range ลงมานะครับ เช่น เราปรับจาก 1,000 นะครับ ให้เหลือเพียงแค่ย่าน 250 โวลต์นะครับ ถ้าเราดูที่แถวแรกเนี่ย เราวัดตั้งแต่ 0 จนถึง 250 ถ้าเข็มสีดำมาชี้ที่เลข 250 ก็แสดงให้เห็นว่าค่าที่เราได้เนี่ยก็คือ 250 โวลต์นะครับผม เพราะเราพบว่าย่านแถวที่ 1 เนี่ย สเกล 250 กับสเกลของย่าน range ตรงนี้นะครับ มันเทียบเท่ากันนะผม ดังนั้นค่าที่เราอ่านได้จากแถว1เนี่ยก็คือเป็นค่าที่อ่านได้ครับผม เข็มสีดำตอนเนี้ยชี้ที่ประมาณขีดที่ 2 เราพบว่าแต่ละสเกลเนี่ยมีค่าเท่ากับ 5 ใช่ไหมครับผม ดังนั้นเราเอา 5 มาทำการคูณ 2 นะครับผม ค่าเทียบเท่ากับ 10 โวลต์แล้วครับผม ถามว่าอันนี้ต้องคูณ 4 ไหมคำตอบคือไม่จำเป็นครับ เพราะอย่างที่ผมบอกก็คือ การที่เราปรับย่าน range ไว้ที่ 250 และเราวัดค่าที่แถวที่ 1 ก็คือสเกล0จนถึง 250 นี้เนี่ย มันมีสเกลที่เทียบเท่ากันอยู่แล้ว ดังนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องนำไปคำนวณอะไรเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเราปรับไว้ย่านไว้ที่ 250 แล้วเราจะมาดูที่แถวที่ 2 กับแถวที่ 3 ได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับ ย่านของแถวที่2เนี่ยก็คือ 0 จนถึง 50 นี้เนี่ย สเกลที่สูงที่สุดเนี่ยมันคือแค่ 50 แต่ว่าสเกลที่เราปรับเอาไว้เนี่ยคือ 250 เราอาจจะต้องมีการนำไปคำนวณเพิ่มเติมและค่าของแต่ละสเกลของแต่ละขีดเทียบเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ในแถวที่2นะครับ สเกลแต่ละขีดเนี่ยก็คือ 1 เพราะว่าตั้งแต่เลข 0 ถึงเลข 10 เนี่ยมันมีทั้งหมด 10 ขีด แสดงว่าแต่ละขีดก็จะมีค่าเทียบเท่ากับ1ครับ จากนั้นเราพบว่ามันมีค่าเทียบเท่ากับ 2 ขีดใช่ไหมครับผม มันก็คือ1คูณ2และแน่นอน มันคือมีค่าเทียบเท่ากับ 2 แต่ว่าสเกลของที่ตรงนี้นะครับ สเกลที่อ่านได้กับย่านสเกลที่เราปรับเอาไว้เนี่ยมันไม่เท่ากัน ตรงที่เราอ่านได้มีแค่ 50 แต่ตรงนี้เราปรับไว้ 250 ก็คือเราก็ต้องทำการคูณ 5 เข้าไปอีกครับผม ดังนั้น2คูณ5ก็จะกลายเป็น 10 นะครับผม ต่อมานะครับ วิธีการดูที่ง่ายกว่านี้เนี่ย เมื่อเรารู้แล้วว่าค่าปริมาณแรงดันไฟฟ้าตกคร่อมมันมีช่วงตั้งแต่แบบไม่เกิน 50 โวลต์อะไรแบบนี้ครับ เราสามารถที่จะปรับย่านโวลต์ได้ครับผม ก็คือปรับจาก 250 เนี่ยลดเหลือเพียงแค่ 50 ได้ครับผม เราพบว่าที่ย่าน 50 สเกลเนี่ย เราพบว่าในบรรดา 3 แถวที่ผ่านมาเนี่ย แถวหนึ่งที่มีค่าสเกลเนี่ยที่มันเทียบเท่ากับค่าที่เราปรับเอาไว้ นั่นก็คือแถวที่ 2 นั่นเอง ดังนั้นถ้าหากว่า เราอ่านค่าที่แถวที่2นะครับ ตัวเลขที่ปรากฏที่เราอ่านได้จากแถวที่2เนี่ย ก็คือเป็นค่าที่แท้จริงที่เราจะวัดได้แล้วครับผมอย่างเช่นอันนี้นะครับ เรามาดูที่แถวที่ 2 กัน สเกล 0 จนถึง 50 เนี่ย เราพบว่าเข็มสีดำเนี่ยชี้ที่เลข 10 นะครับผม แสดงให้เห็นว่าค่าที่แท้จริงของ แรงดันไฟฟ้าที่เครื่องมืออ่านได้ก็คือ 10 โวลต์เลยครับผม